ใหญ่บ้านตัวอย่างที่ลูกบ้านอยากจะมี
ผมก็มีลูกบ้านที่ต้องดูแลทั้งหมู่บ้านก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน ผู้ใหญ่บ้านไม่มีวันหยุด ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่คือคำว่าตัวแทนประชาชนอย่างแท้จริงเลยนะ
เชี่ยวชาญเรื่องข้าวแบบจัดเต็ม
โจทย์เนี่ยไม่ให้มองครับผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะครับนี่คือกี่นิ้วครับ
นิ้วเดียวครับ
อ้าว ผมขออีกทีนะกี่นิ้วครับ
สองนิ้วครับ
ไปซื้อหวยเถอะค่ะผู้ใหญ่
ตอบเลย เจ็ดเก้าครับ
โอ้เขียวสุดลูกหูลูกตา
ย่าไปไหน เอาไปไหน ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อรองนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลกับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก็สามปีกว่าแล้วครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆของผู้ใหญ่บ้านนะครับ คือทุกอย่างที่ชาวบ้านมาพึ่งพาอาศัยเราเนี่ย เราต้องช่วยเหลือเขาได้นะครับ หมู่บ้านผมเนี่ย ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ก็มีตอนนี้มีประมาณ แปดถึงเก้า หลังคาเรือนนะครับ เราต้องเข้าไปดูว่าลูกบ้านของเราแต่ละหลังละหลังเนี่ยขาดเหลืออะไรบ้าง เราก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับ เข้าไป support เขา แล้วก็พันธุ์ข้าวที่ใช้นะครับ พันธุ์ข้าวที่เราปลูกอ่ะ ปทุมธานีกขเจ็ดเก้ากขแปดห้านอกจากดูแลความสงบเรียบร้อยของภายในหมู่บ้านแล้วเนี่ย เราก็ต้องจัดประชุมลูกบ้านนะครับ เพื่ออบรมให้ความรู้ ไม่ว่าพาณิชยกรรมเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งเราต้องให้ความรู้กับลูกบ้านของเรา ให้เขารู้จักวิธีการทำนาที่ถูกต้อง ประหยัดทั้งปุ๋ย ประหยัดทั้งแรงงานนะครับ ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องแนะนำเขานะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบให้เขาปฏิบัติตามนะครับ ปัจจุบันเนี้ยผมก็มีลูกบ้านที่ต้องดูแลทั้งหมู่บ้านก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนนะครับ ผมก็จะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่เขามีความไว้วางใจให้ผม ได้ทำหน้าที่ของคำว่าผู้ใหญ่บ้านครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ะ
รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเล่นชื่อรองนะครับ ชื่อจริงนายสันทัดแสงฮวด เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลกับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ
อืมผู้ใหญ่รองมาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ยังไงคะ
ครับผม ผมเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาประมาณห้าปีครับ
อืม
แล้วก็มาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
แล้วหน้าที่หลักๆของผู้ใหญ่บ้านเลยต้องทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือดูแลความสงบภายในหมู่บ้านแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านในทุกกรณีนะครับ ต้องทำหมดทุกอย่างครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเวลานอกราชการหรืออยู่ในราชการเนี่ยเราต้องทำให้ได้ทั้งหมดนะครับเมื่อชาวบ้านร้องขออย่างเช่นเมื่อตอนดึกๆเนี้ยกรณีแบบจับงูเนี่ย ตีสามเนี่ยชาวบ้านบอกงูเข้าไปในเล้าไก่เนี่ยเราก็ต้อง ประสานงานทางหน่วยงานที่ว่าเขามีชำนาญในเรื่องของการจับงูนะครับแล้วผมก็ต้องไปลงไปช่วยด้วย
โอ
นะครับ
จับเองเคยไหมฮะจับงูเอง
้
ก็เคยจับครับเคย
โดนโดนไหมฮะ
ไม่ฮะเพราะว่าเราต้องระมัดระวังแล้วเราก็ได้รับการอบรมมาบางส่วนนะครับ
อืมครับ
ครับผม
เท่าที่ฟังนี่งานหนักเหมือนกันนะคะไม่มีวันหยุดเลย
งานไม่มีวันหยุดครับผู้ใหญ่บ้านไม่มีวันหยุดทำแม้แต่เสาร์อาทิตย์ชาวบ้านร้องขออะไรเนี่ยเราก็ต้องไปทำออกไปครับมันไม่มีวันหยุดจริงๆ
อืม
ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่คือคำว่าตัวแทนประชาชนอย่างแท้จริงเลยนะ
ครับ
ครับ
เออ
แล้วทำเป็นหลักเลยไหมฮะงานผู้ใหญ่บ้านมีทำแบบอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
งาน งานผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือเป็นหลักเลยแต่งานอาชีพแบบดั้งเดิมที่ทำมาสมัยปู่ย่าตายายก็คือเกษตรกรรมก็คือทำนาข้าวครับผมผมเรียนจบมาผมก็ไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมประมาณอยู่ประมาณสักสิบกว่าปีครับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องออกมาเพราะว่าพี่ชายเสียมีพี่สาวอีกสองคนก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกแรงทำงานหนักๆได้ผมต้องออกมาช่วยมาช่วยเนี่ยก็คือเป็นการสานต่อที่ดินของตัวเองด้วยเพราะว่าเป็นการรักษาที่ดินเป็นการรักษามรดกของปู่ย่าตายายไว้ให้คงอยู่นะครับ
ตอนนี้ที่นามีกี่ไร่อะคะ
ที่นาตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหกไร่ในส่วนนี้ก็คือทำเพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อให้ชาวบ้านได้ได้รู้ด้วยว่าวิธีการทำนาที่ถูกต้องทำอย่างไรหรือ ทำให้ข้าวเนี่ยได้ผลผลิตดีทำอย่างไรทำอย่างไรถูกต้องครับผมเพราะว่าในส่วนหนึ่งของตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ต้องได้รับการอบรมจากหน่วยงานของภาครัฐเช่นในเรื่องดินเรื่องปุ๋ย
อืม
เรื่องของพันธุ์ข้าวครับผม
อืม
ที่เหมาะสม
โอ้แล้วแบ่งแบ่งเวลายังไงอะครับ
ครับ
ผมแบ่งเวลาจากราชการเนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถ้าหนักจริงๆเนี่ยช่วงประมาณจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะให้ให้ให้งานเกี่ยวกับเรื่องนาข้าวเนี่ยเป็นหลักแต่ว่าถ้าเราถึงแม้ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าผมทำอยู่เนี่ยถ้าชาวบ้านโทรมามีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยผมก็ต้องทิ้งงานประจำเนี่ยไปช่วยผู้ใหญ่บ้านเอ้ยไปช่วยชาวบ้านเป็นหลักไว้ก่อนครับ
โอ้
อืม
<laughs> นะฮะ
ตัวจริงความลำบากที่สุดของการเป็นผู้ใหญ่บ้านคืออะไรคะ
ผมไม่รู้สึกลำบากนะผมรู้สึกภาคภูมิใจอะที่ว่าผมได้เป็นกลไกส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าจะบอกว่า มีความรู้สึกหนักใจไม่หนักใจนะฮะเพราะถ้าสิ่งไหนเราตั้งใจทำลงไปเนี่ยผมคิดว่าทุกเรื่องเนี่ยเราสามารถทำได้และจะประสบผลสำเร็จด้วยความตั้งใจ
อืม
ของเราเองนะครับ
ครับแล้วแล้วความสุขของการได้เป็น
อืม
ผู้ใหญ่บ้านการได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมัน
ได้เห็นชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชีวิตเนี้ยคือผมถือว่าผมใช้ชีวิตมาคุ้มพอสมควรแล้วในบั้นปลายของชีวิตเนี้ยผมก็จะมีเวลาทำงานอีกประมาณแค่สามปีในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมขอทำทำให้ดีที่สุดทำจนวินาทีสุดท้ายที่ผมจะสามารถทำได้ครับผม
คือคือที่อยากถามคือ
ยอด
สมมติว่าหมดหมดอายุแล้วอ่ะหมดอายุการเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
หลังจากนั้นคุณลุงอยากทำอะไรอ่ะ
ผมก็ยังอยากทำเพื่อส่วนรวมอยู่นะถ้ามีโอกาสนะครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีทางเลิกได้หรอกคนแบบนี้น่ะ
ครับ
ใจเป็นผู้ให้ขนาดนี้ยังไงตราบเท่าที่มีลมหายใจน่ะนะ
คือเรา เราทำด้วยจิตใจจริงๆอะครับเรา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 ไม่ทำด้วยด้วยแค่ว่า เป็นตำแหน่งแล้วก็ใช้ตำแหน่งเนี้ยไปในทางที่ไม่ดีหรือไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
สุดยอดค่ะ
เอาล่ะแล้ววันนี้ครับมาที่นี่ มีความฝันอะไรครับ
มีความฝันอยากขอปุ๋ยเพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านถ้าปุ๋ยดีมีคุณภาพสูงหรือถ้าใส่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อต้นข้าวที่เราปลูกครับผม
นี่ขอให้ชาวบ้านเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
น่ารัก
คือสิ่งไหนที่ผมช่วยได้ผมก็จะพยายามช่วยอย่างที่ผมบอกครับคือเราเข้ามาจุดนี้แล้วคือความเสียสละต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
เอา ครับ
สุดยอดค่ะ
ครับผม
ขอบคุณฮะ
วันนี้เราคงได้เห็น เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแน่ๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มารายการครับท่านผู้การครับทีมงานผมลงพื้นที่ไปที่พื้นที่ผู้ใหญ่แล้วเขาบอกว่าคนที่นั่นรักผู้ใหญ่มากผมว่าความรักเนี่ยเกิดจากการที่เขาสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้เกิดมาเพื่อคนในหมู่บ้านวันนี้เราจะท้าทายความรู้เกี่ยวกับข้าวในท้องที่ของผู้ใหญ่
ครับผม
มีสามสายพันธุ์ถูกไหม
ครับ
มีสามสาย
ที่นิยมปลูกกันครับ
อ่ามีสามสายพันธุ์ที่นิยมปลูกนะครับ
ครับ
ผมจะท้าทายในสามสายพันธุ์นี้ครับเริ่มต้นผมรบกวนผู้ใหญ่ช่วยยืนตรงนี้นะครับแล้วก็หันหลังสักนิดครับหันหลังสักนิดก่อนอ่าผมจะมีโจทย์ให้ซ่อนผู้ใหญ่หลับตานะครับหลับตา
ครับ
ทีมงานครับมาเลยครับโจทย์ ท่านผู้การครับนี่คือท่านดูคร่าวๆนะครับทางบ้านดูคร่าวๆนะครับ
ก็ใช่ฮะข้างหน้าคุณก็ข้าวฮะ
<laughs> ขอบคุณครับอันนี้ข้าวครับอันนั้นข้าวคร่าว
อ๋ออันนั้นข้าวข้าวข้าวสามอันเลย
ข้าวคร่าวมันต่างสายพันธุ์กันนะครับเอาละครับทีนี้ผมหยิบเมล็ด ผมหยิบข้าวเปลือกมาให้ดูตอนเนี้ย
เฮ้ย มันจะดูออกยังไงอะ
ผมจะรู้ว่า มันต่างกันยังไงอะ
คุณพระ
มันต่างกันยังไง
กลิ่นไหมกลิ่นกลิ่นเกี่ยวไหม
เชฟเชฟอะครับ
ไหน
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เห็นไม่ได้แล้วครับ
มันดูยังไงให้มันต่าง
เชฟมันเปลี่ยนเชฟไม่เท่ากัน
ผู้ใหญ่ครับตอนนี้ครับเรามีข้าวเปลือกสามสายพันธุ์ ถ้ามองแล้วแยกแยะได้ผู้ใหญ่ตอบเลยหรือถ้าผู้ใหญ่อยากจะจับสัมผัสก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับแต่ถ้าตอบได้เลยว่าคือสายพันธุ์ไหนผู้ใหญ่ตอบนะครับ
อันเนี้ยกับ ใกล้กันนะ
อันนี้มันแบน
สักครู่นะครับ
นั่นคืออะไรฮะ
ผู้ผู้ใหญ่จะขอใช้อุปกรณ์เสริมครับท่านผู้การครับอนุญาตไหมครับ
อนุญาตฮะอนุญาต
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมอนุญาตครับเชิญครับ
ให้เถอะค่ะ ทางเราก็อยากจะใช้เหมือนกัน
อย่างแรกเลยถ้าเป็นเกษตรกรตัวจริงครับผู้ใหญ่ครับ
อันนี้ อันนี้
นี่นี่ถุงอะไรครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถุงปุ๋ยครับ
ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยทิพย์ครับ
อืม
ตัวจริงนี่ตัวจริงขอบคุณที่ช่วยขายของครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเข้าสู่ภารกิจต่อ
แหมรู้
โอเค
อันนั้นยังไม่ได้ภารกิจเหรอฮะ
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ภารกิจเหรอ
เมื่อกี้ภารกิจสำคัญเลยแหละ
โอเคฮะดีมาก
ภารกิจของเราเอง
ผู้ใหญ่ครับ
เฉียบ
จะตอบไหมครับว่าจากการที่สายตามองของเราเนี่ย
ตอบครับ
ตอบได้ไหมครับว่าตอบได้ทุกสายพันธุ์ไหม
ได้ทุกสายพันธุ์นะฮะ
ผู้ใหญ่ตอบตรงไหนก่อน
ตรงนี้ปทุมครับ
ปทุม
ครับผม
ยืนยันว่าตอบปทุมนะ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์เลยนะ
พันเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ป้ายเนี่ยครับซ่อนคำตอบอยู่ และคำตอบคือ ปทุมครับ ถูกหนึ่งครับผู้ใหญ่ครับ
แกแกแกสนุกแล้วนะแกสนุกแล้วนะ
อีกสองครับ อีกสอง
อันนี้เจ็ดเก้าฮะอันนี้แปดห้า
กขเจ็ดเก้ากขแปดห้า
กกแปดห้า
ผู้ใหญ่มั่นใจร้อยเลยไหมครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มือซ้ายต้องแปดห้านะครับมือขวาต้องเจ็ดเก้านะครับและคำตอบครับ
โอ้โห
โอ้โห
ถูกต้องค่ะ โอ้โห
ผู้ใหญ่ครับอาจจะง่ายไปสำหรับผู้ใหญ่ครับทีมงานครับขอยากขึ้นครับ
ดูยังไงอะคะ
แค่มองก็รู้เลยครับ
เออผู้ใหญ่ดูยังไงครับถ้าปทุมธานีครับ
ปทุมธานีคือหนึ่งเนี้ยครูเงาะมันจะมีปลายแบบเนี้ย
อ่า
เปิด
อ๋อถ้าอย่างนี้
ปลายเปิดใช่ไหม
นี่ปทุมครับ
อ๋อนี่คือลักษณะ
แต่ว่าบางครั้งอะถ้าเกิดว่าข้าวมันสีกันมากๆมันจะร่วงแต่ว่าจุดเด่นของมันคือมันจะติดอยู่เงี้ย
อ๋อจะมีเป็นแหลมออกมาหน่อยอันนี้ปทุมธานีนะ
ทุกส่วน ใช่ครับอันนี้ปทุมธานีของพันเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าแล้วถ้าถ้าแปดห้าล่ะครับ
ถ้าแปดห้าถ้าแปดห้าเนี่ยสีมันจะเข้มกว่าแต่เมล็ดข้าวเนี่ยระหว่างกข เจ็ดเก้ากับขแปดห้าเนี่ยมันใกล้เคียงกัน
ครับ
มันเมล็ดนะฮะมันจะรู้จากสี
อ๋อคือถ้าเราดูด้วยสายตาเราเปรียบเทียบเราเราจะเห็นแล้วว่าเข้มกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
โจทย์แรกผ่านครับ โจทย์ต่อไปผมขอยากขึ้นนะครับผู้ใหญ่ครับทีมงานครับมาครับขออนุญาตปิดตาก่อนนะครับผู้ใหญ่ครับขออนุญาตครับ
โอ้โหผู้ใหญ่ใส่แว่นอย่างนี้ทำงานดีกว่า
<laughs>
เท่ดีนะ
ผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นครับ
ผมชูนิ้วขึ้นมานี่คือกี่นิ้วครับ
นิ้วเดียวครับ
อ้าว
อ้าว
<laughs>
เดาถูกซะด้วย
ผมขออีกทีนะ กี่นิ้วครับ
สองนิ้วครับ
ไปซื้อหวยเถอะค่ะผู้ใหญ่ <laughs>
โห
ผู้ใหญ่ไม่เห็นจริงๆนะ
ไม่เห็นจริงฮะไม่ไม่เห็นพันเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เห็นจริง
ไม่เห็นจริงๆนะอ่า อ่าโอเคโอเค
แต่แม่นมาก
ผู้ใหญ่ครับตอนนี้ทีมงานนำบางอย่างไปที่โต๊ะกรรมการครับท่านผู้การครับโจทย์เนี้ยไม่ให้มองครับ
อืม
เอ่อเราเราสีข้าวแล้วครับก็จะจะจะเหลือข้าวข้างในครับที่เป็นเป็นเม็ดข้าวครับไม่มีเปลือกแล้ว
อ่า
ซึ่งเราจะมีบอกว่านี่คือข้าวอะไรนะครับท่านผู้การวางได้เลยครับ ห้าแผ่นครับ
ครูเงาะเลยครู
อ่าฉันเป็นคนจังหวัดนี้
อ่า
มันก็เหมือนเหมือนกันหมดป่ะครับ
คือเราเราเลือกสุ่มวางเลยครับ
อ่ะมา
เลือกสุ่มวางครับ
ครูเลยครูเลย
อ่ะเหรออ่ะอันนี้นะ
เอาเลยเลย อ่าเอาเลยครูสุ่มเลยสุ่ม
อันนี้นะ อันนี้นะ
สุ่ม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 
ผู้ใหญ่จะไม่ได้ใช้สายตามองนะครับ
ครับ
ผมจะท้าผู้ใหญ่ทายแบบปิดตานี่แหละครับ
ครับเชิญนะ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ครับตอนนี้กรรมการของเรา เรียงแบบนี้ครับ คือแต่ละแผ่นกระดาษเนี่ยจะมีข้าวอยู่นะครับ
โหแล้วสีแล้วด้วยอ่ะ
ผู้ใหญ่ครับผมขออนุญาตผมจับมือผู้ใหญ่นะครับ ถ้าจับจับดูนะครับเนี่ยอ่ามันจะมีข้าวอยู่เงี้ยมีความต่างกันนะครับ ผู้ใหญ่ครับมันมีโจทย์อยู่ห้าโจทย์ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ต้องใช้ นิ้ว ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยบอกว่า แต่ละชิ้นเนี่ยคือข้าวอะไร ผมเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ
ครับผม
ที่ครูเงาะกับคณะกรรมการสุ่มมาร่วมกันครูผู้ใหญ่ครับชิ้นแรกครับผู้ใหญ่ไปมือเลยครับ อ่าผู้ใหญ่จับครับ
เม็ดลักษณะยาวและลื่น น่าจะเป็นปทุมธานีหนึ่งครับ
โอ้โห
ปทุมฮะ
ยาวแล้วลื่น
ผู้ใหญ่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับนี่
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ปทุมถูกต้องครับ
มันต่างกันยังไงเนี่ยก็เหมือน
เขาบอกว่ายาว
ต่อไปคือนี่นะครับ
กันน่ะ แต่อีกอันมันก็ลื่นที่กูจับอยู่แต่มันสั้นเท่านั้นเอง
ผู้ใหญ่ครับผมขอมือครับ
ลักษณะเมล็ดสั้น และค่อนข้างจะ หยาบนิดๆระหว่างกขแปดห้ากับกขเจ็ดเก้าเนี่ย ลักษณะเม็ดมันจะใกล้เคียงกันความยาว แปดห้าครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับ
ยังโหด
โอ้โห
ยังโหด
โอ้ จริงเหรอเนี่ย
จริงๆเนี่ย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เหลือเชื่อจริงครับต่อครับ
ตอบเลย
เจ็ดเก้าครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับ
ให้รูดอีกฝั่งได้ไหมฮะ
เอ่อ เอาลองรูปฝั่งนี้แล้วให้ถ่ายครับอ่ะ
อ่า ได้ไหมล่ะ
เอ่อผู้ใหญ่ครับเอ่อมันค่อนข้างจะออกแนวกวนนิดนึงนะครับแต่ว่ากรรมการอยากลองครับเราจะท้าอันนี้เนาะเออแต่อยากให้รูปอันนี้ผู้ใหญ่ครับผมขอนิ้วหน่อยครับเออมันจะไม่เจอข้าวเลยครับ
ครับ ครับผม
มันจะไม่เจอข้าวเลยครับเนี่ยเขาให้ให้ตอบ
ฮะ
ฮะ
ให้ตอบว่า
ตอบสิ
ผู้ใหญ่คงต้องใช้สัญชาตญาณครับว่ามันน่าจะเป็นอะไรครับเออนี่พี่ก็อยากให้ผมเล่นอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออดูว่าจะตอบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนคิดคำนี้คุณหอย
อ๋อพี่หอยครับ พี่หอย
โอ้โห
มี
พี่หอย
มีถามแหล่งที่มาด้วย
พี่หอยครับอันเนี้ยผมไม่รู้ผู้ใหญ่จะตอบได้ไงเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไงเนี่ยคือข้าวอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเราให้เอาด้านหลังอ่ะผู้ใหญ่ถ้าต้องตอบสมมุติต้องตอบ
หันหน้าหันหลังให้เลยอะ
ผู้ใหญ่เหมือนจะเหม่อนิดนึงเหมือนเหม่อนิดนึง
ถ้าตอบถูกคุณหอยให้อะไรครับ
เออเออเออ
ผมให้ปุ๋ยทิพย์
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เรารับปากแล้วนะ
รับปากแล้วนะ
เอ้า
เรารับปากแล้วนะ
ให้เพิ่มนะ
เออ
อ่า
ให้
ปุ๋ย
อ่า
เพิ่ม
ทิพย์ปุ๋ยทิพย์
อ่า
ปทุมครับ
เพิ่ม เฮ้ย
เออพี่พี่สปอนเซอร์ฮะช่วยเตรียมให้ด้วยฮะ
อันนี้อันนี้เดานะครับ
เดาอะ
ครับผมเพราะมันไม่ได้สัมผัสเป็นข้าวครับผม
พี่หอยครับถูกไหม
ถูกฮะ
ถูกต้องครับ
บ้าแล้ว
ปลุกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ชีวิต
ปลุกแล้วปลุกแล้ว
เดี๋ยวเราลองรอที่ผมว่าต้องสัมผัสนะ
ต้องสัมผัสต้องสัมผัส
ไม่งั้นมันจะเป็นมันเรื่องที่จะพิสูจน์ไม่ได้ผมขอนิ้วครับอ่านี่อ่ามาครับ เออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่พิเศษจริงๆ
แม่นเว้ย ไม่กี่นิ้วก็ถูก
ช่วยไปจิ้มเลขให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่เมล็ดไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่ปทุมอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้อีกอันนึงแล้วค่ะ
นี่อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งครับผมขอโทษผมไม่ได้อธิบาย
ก็ขอเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
โอ้โห
แม่น
อ่าผู้ใหญ่โจทย์ผมเนี่ยนะมันมีสามสีกขอเจ็ดเก้าเนี่ยถูกแล้วผมมีสามสีนะตอนนี้ผมมีสีสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีสีเขียวผู้ใหญ่ว่ากขอเจ็ดเก้าเนี่ยผมน่าจะแปะบนสีอะไร
เออพยายามเอาให้เขาผิดให้ได้นะ
สีสีส้มสีเหลืองหรือสีเขียว
ก็ขอเจ็ดเก้าสีเขียวครับ
เฮ้ย
นี่นี่ไงนี่ไง
อะไรกันเนี่ย
ผมว่าต้องไปตามริวจิตสัมผัสมาตามแปลกแล้ว
ผมว่าแปลกๆเดี๋ยวผมผู้ใหญ่ผมขอถอดแว่นก่อนขอถอดแว่นก่อนผมต้องตรวจสอบบางอย่าง
เออไปไปตามจิตริวจิตสัมผัสมาไป
ต้องมีกรรมการยืนยันครับท่านผู้ชมครับแว่นนี้ทึบนะครับ
ไหนดูหน่อย
แว่นนี้ทึบนะครับ
ไหนขอ ขอใส่หน่อย
ผมผมว่าใส่ผู้พี่ร้องเพลงแน่เลย
แต่ได้
อ่า คุณต้องการอย่างนี้ใช่ไหมคุณโฟ ฮะโอ
เห็นไหมอะ
พี่หอย
้ยเข้า
เห็นไหม
พี่หอยยืน
เข้าหน้ากับงูเห่าพอดีเลย
ยืนยันนะ
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้
ฮะ
ยืนยันว่า
ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะครับผู้ใหญ่ครับถูกทุกข้อครับ
ขอบคุณมากครับ
อะไรจะเหลือเชื่อขนาดนี้ครับ
ฉันดีมาก
โอ้โหทีมงานเชิญครับ
เซนส์ดีจริงๆ
ไอ้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น่าสนใจมากผู้ใหญ่ครับรบกวนยืนข้างโต๊ะครับ
เอ
ต้องพี่หอยต้องแถมแล้วนะ
อ เดี๋ยวต้องขอปุ๋ยทิพย์ให้แถบเพิ่มแล้ว
ท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ
ครับ
เป็นภารกิจสำคัญท้าทายในพื้นที่ผู้ใหญ่เลยครับทีมงานครับพี่ซุปขอโจทย์ครับ
โอ
ดิน้แบบนี้เรียกว่าอะไรครับผู้ใหญ่
ดินแบบนี้เรียกว่าดินดินที่ว่าปรับหน้าดินไว้สำหรับข้าวโยน
ข้าวโยนนะ
ครับผม
อ่าที่ที่ที่เราเห็นนี่คือต้นข้าว
ใช่ครับข้าวโยน
ข้าวโยนนะเออเดี๋ยวสักครู่นะครับข้าวโยนคืออะไรครับ
ใช่ครับ ข้าวโยนก็คือข้าวที่ว่าเขาเพาะพันธุ์ไว้มันจะมีต้นกล้าที่ว่าเป็นต้นกล้าคือข้าวนาดำ
ครับ
กับข้าวโยนสองอย่างคือข้าวนาดำเนี่ยเราใช้มือดำแต่ข้าวโยนนะเราใช้กระป๋องใส่ข้างหน้าแล้วก็แล้วก็ร้อยด้วยร้อยด้วยเชือกฮะแล้วก็แขวนคอแล้วก็โยน
ครับ
ลักษณะโยน
ประโยชน์ของการโยนคือ
โยนเนี่ยคือข้าวโยนเนี่ยมันจะกอมันจะห่างกันนิดนึงแต่ลักษณะกอมันจะแตกแตกได้ดีครับ
อ่าแล้วเราก็ไม่ต้องก้มก็ก็ไม่ปวดหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญนะครับคือเกษตรกรทำแบบนี้ครับมีมีการดำแล้วก็มีการโยนแต่ผู้ใหญ่เนี่ย
ครับผม แล้วข้าวหวาน
มีหวานด้วยใช่แต่ผู้ใหญ่เนี่ยในชีวิตเนี่ยแกไม่เคยทำข้าวโยน
ใช่ครับมีหวานด้วย ไม่เคยจับเลยฮะเพิ่งมาจับที่ว่าน้องตีพาไปแล้ว
คือทีมงานครับตีครับท้าทายแกชมต่อครับ
ครับทีมงาน ครับผม
เนี่ยฮะลักษณะการโยนครับ
อันนี้ซ้อมครับ
อ่าเป็นการซ้อมโยนว่าแล้วให้มันกระจายครับ มันก็จะกระจายแล้วก็ไม่ต้องก้มนะครับไม่ก้มก็ไม่เมื่อยหลัง
ใช่ครับ ฮะ อ๋อเพราะว่ามันมีดินอยู่ตรงข้างล่างฮะพอโยนไปมันก็จะดิ่งลงมา
แล้วปกติทำแบบไหนคะ
ผมทำนาหวานครับ
อ๋อ
คือหว่านข้าวนะ
ใช่ครับหวาน
อ่าหว่าน ท่านผู้การครับนี่คือภารกิจที่เราท้าทายครับต้องโยนข้าว
ให้ลูกโป่งแตก
ให้แม่นยำครับถ้าคือถ้าไปลงในไอ้กระบอกสีแดงๆครับมันก็จะมีแรงส่งให้ตะปูเนี่ยไปโดนลูกโป่งแตก
อ่า
โอ้โห
โอ้ย ยาก
แล้วก็มีเป้าหมายระยะห่างสามระยะครับสองเมตรสามเมตรและสี่เมตรครับ ท่านผู้การครับเราจะให้ผู้ใหญ่ครับทำลายลูกโป่งเนี่ยครับภายในเวลาหกสิบวินาทีผู้ใหญ่ครับ
ยากเลย
คนปกติครับเขาโยนนะเวลาเขาโยนนะระยะประมาณเท่าไหร่
ก็แค่แค่นี้ครับแค่แค่โยนโยนออกข้างๆไงฮะ
อ๋อก็คืออ๋อโอเคมันคือการกระจาย
ก็แล้วแต่ใช่ กระจายออกไปครับผม
กระจายคือว่าเราไม่ก้มเท่านั้นเองแต่ไม่ได้โยนไกล
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
อันนี้โยนไกล
โยนไกลไม่ว่าแล้วให้ลงลงตรงจุดที่กำหนดนะครับที่เป็นที่เป็นที่ใส่เนี่ยซึ่งมัน โอกาสมันน้อยมากครับเพราะเพราะเราไม่ได้โยนกำโยนทีละกำสิบอันยี่สิบอันไงฮะ
ครับ
นี่เหมือนผู้ใหญ่
คือเราโยนทีละอัน
เหมือนผู้ใหญ่ต่อว่าอยู่นะ
ครับ
ตัดพ้อต่อว่าอยู่
ความในใจครับผม
อ๋อ ขอบคุณผู้ใหญ่มีอะไรบางอย่างที่ทีมงานเชื่อมั่นว่าจะทำได้แล้วเราก็ท้าทายผู้ใหญ่นะครับให้โอกาสทำสิ่งนี้สามครั้งครับ
ครับผม
เวลาหกสิบวินาทีนะครับผู้ใหญ่สู้นะครับ
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อชาวบ้านครับ
โอ้โห ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจกันครับโอกาสครั้งที่หนึ่ง เรามีติดกล้องบนศีรษะผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ระยะสองเมตรสามเมตรครับและสี่เมตร ไปแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ต้องเดินเข้าไปสู่ระยะนะครับมันจะ
กว่าจะเดินไปถึง
โอ้โหกว่าจะ
เปลืองเวลานิดนึงครับระยะแรกสองเมตรครับ
จริง
ยังไม่ได้ครับ
โอ
อุ้ย
้
ไกลไปนิดนึงครับ
ย
ไม่ง่ายครับ
โอ้
ได้แล้วครับหนึ่งครับ
เออ
เลิศเลิศ
เออเออ
ไปต่อครับ เหลือสี่สิบห้าวิครับระยะสามเมตร
เมื่อกู
ยังไม่ได้ครับไกลไป
ไปผู้ใหญ่
ได้แล้วครับ
เออ
เหลือสามสิบห้าวินาทีครับ
เฮ้ย
ระยะสี่เมตรครับ
เฮ้ย
อุ้ยนี่โดนลูกโป่งครับ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ครับเหลือยี่สิบห้าวิครับ
เร็วๆผู้ใหญ่
เหลือยี่สิบวิครับ
ไม่โดนเลย
นิดเดียว
มันไกลอ่ะ
เบาหน่อยพี่ใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
สิบห้าวิ
มันยังไม่ลง
เกือบแล้ว
นิดเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่แตก
สิบวิ
ไม่แตกฮะลูกเดียวไม่แตก
อีก
น้ำหนักไม่พอครับ
น้ำหนักไม่พอ
น้ำหนักไม่พอ สี่
โอ้ย โอ้โห
ต้องสองอันนะฮะ
อยากบอกคนคิดเกมว่าไงฮะ
ยากเนอะ น้องก็เข้าใจคิดนะฮะ โอเคต้องขอบคุณทีมงานมากๆนะครับ ที่ช่วยกันคิด <laughs> ให้ให้ผมได้พิสูจน์ความแม่น
โอเค
นะครับ
โอเคครับผู้ใหญ่เก่งมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างจริง
ผู้ใหญ่สุดๆจริงๆครับผู้ใหญ่ครับยอดเยี่ยมมากครับ ผู้ใหญ่รบกวนที่กลางเวทีเลยครับ
ครับผม
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้พบแบบอย่างของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีความสามารถหลากหลายแล้วก็รักในอาชีพที่ทำรักในลูกบ้านครับได้รู้จักกับผู้ใหญ่รองทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชื่นหัวใจจริงๆผู้ใหญ่คะที่ได้เจอได้รู้จักผู้ใหญ่ในวันนี้ต้องขอบคุณเวทีนี้จริงๆนะที่ให้โอกาสนำคนดีมาประกาศออกไปให้เสียงดังอ่ะ ผู้ใหญ่คือตัวแทนของประชาชนจริงๆคือหน่วยของข้าราชการที่ใกล้ชิดกับประชาชนอย่างแท้จริงอ่ะแล้วลองคิดดูสิว่าถ้าตัวแทนของประชาชนทุกหน่วยที่ใหญ่ขึ้นไปตามลำดับอ่ะเป็นอย่างเนี้ย บ้านเมืองเราจะเป็นแบบไหน อันนี้คือคำว่าตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะเป็น ข้าราชการแผ่นดินที่ประเทศนี้ต้องการค่ะขอบคุณแทนคนไทยทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจแทนคนไทยแล้วครูก็ ภูมิใจแทนลูกบ้านของผู้ใหญ่ที่มีผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ผู้ใหญ่คือเกียรติภูมิของแผ่นดินนะคะแล้ววันนี้พวกเราทั้งสามคนเป็นเกียรติมากที่จะได้พูดคำว่า ผ่านค่ะ
ผ่านครับดีใจแทนชาวบ้านจริงครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ผู้ใหญ่ครับในมุมของรายการ Super Hundred นะครับวันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักกับผู้ใหญ่นะครับเราภูมิใจในผู้ใหญ่แล้วก็เราดีใจแทนลูกบ้านที่มีบุคคลคุณภาพอย่างผู้ใหญ่ดูแลลูกบ้านนะครับยิ่งในเรื่องความฝันเนี่ยผมแจ้งเรื่องให้ทางพี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบพอท่านได้ทราบเรื่องราวว่าผู้ใหญ่ดูแลลูกบ้านอย่างไรและมีความฝันอย่างไรเพื่อลูกบ้านปุ๋ยทิพย์ยินดีมากครับและตั้งใจมอบสิ่งนี้ให้ผู้ใหญ่ครับรบกวนหันไปมองด้านนั้นครับ ที่จอครับผู้ใหญ่ครับเดินหน้าไปสี่ก้าวครับผู้ใหญ่ครับ รบกวนปิดตาสักครู่นะครับทีมงานครับขอความฝันให้ผู้ใหญ่รองจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ว้าว
อืม
โอ้
ผู้ใหญ่สักครู่นะครับ
ครับผม
ของเรามาเยอะมากครับวันนี้ครับ
โอ้โห อันนั้นส่วนแถมของคุณหรือเปล่าคะ
ใหญ่เชียว ใช่ อันนี้ของผมนะข้างหลังน่าจะเป็นของผมใช่ไหม
อะไรนะครับ
ข้างหลังที่ผมขอเพิ่มใช่ไหมฮะ เกี่ยวไหมฮะ ไม่เกี่ยวกับผมเลย เอาหน้าไปอย่างนั้นเอง ของปุ๋ยทิพย์เขาเองฮะ โอ้
ผู้ใหญ่ครับ หันมามองได้แล้วครับ
เยอะเลย
ทั้งหมู่บ้าน
ตอนนี้เยอะกว่าทุกครั้ง
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่รู้จักเป็นอย่างดี
ครับผม ปุ๋ยทิพย์ใช้ดีผลผลิตสูงครับ
เน่
ผู้ใหญ่มาดูใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ
รักเลย
ผู้ใหญ่ครับปุ๋ยทิพย์เราเข้าใจพืชรู้ใจดินนะครับนี่คือปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด ช่วยให้ข้าวแตกกอดีใบเขียวตั้งครับและปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด ช่วยให้ข้าวรวงใหญ่น้ำหนักดีขอมอบให้ผู้ใหญ่เพื่อนำไปส่งต่อแล้วก็ต่อยอดพัฒนาการทำนาข้าวให้มีผลผลิตที่ดีและวิถีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับลูกบ้านของผู้ใหญ่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับกองอยู่ตรงนี้ครับหลายสิบถุงมอบให้ผู้ใหญ่จากปุ๋ยทิพย์รวมมูลค่า สี่หมื่น บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแทนชาวบ้านนะครับดีใจแทนชาวบ้านจริงๆครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จแล้วก็เป็นความฝันเพื่อลูกบ้านที่เรารักและห่วงใยนะครับผู้ใหญ่รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
ก็รู้สึกว่าเราก็บรรลุเป้าหมายในส่วนหนึ่งที่เราตั้งไว้ในชีวิตแล้วครับว่าเรามีวิธีไหนที่ทำให้ชาวบ้านนี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
แกแกพูดนะแต่แกกวาดตาดูความฝันที่แกทำได้สำเร็จ กรรมการครับนี่คือผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกรตัวอย่างของเรานะครับผู้ใหญ่รองครับขอบคุณมากครับที่มารายการครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่
เดี๋ยวส่
ับ
ะ
งให้ผู้ใหญ่ถึงที่บ้านเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ โอ้โหเป็น บุคคลต้นแบบนะ
จริงๆค่ะ
เรารู้สึกได้เลยนะ
ว่า
จริง
ความสุขของเขาคือทำเพื่อลูกบ้านน่ะ
ใช่มันจะมีคนแบบนี้จริงๆนะมีความสุขเพื่อเพื่อคนอื่นอ่ะ
ใช่
มาก
คือทีมงานลงพื้นที่แล้วบอกว่าลูกบ้านรักแกมาก
ไม่แปลกใจเลย
ๆอืมผมไม่แปลกใจ
อืมเพราะลูกบ้านรู้ไงว่าแกทำสิ่งนี้เพื่อเพื่อทุกคน
อ่า ค่ะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ค่ะ
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ